ค่ะซึ่งเวทีในวันนี้นะคะก็ไม่แตกต่างจาก2เวทีที่ผ่านมานะคะที่มีตัวแทนจากรัฐบาลกรทกกตและสนชนะคะเข้าชี้แจงรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดค่ะโดยมีทั้งภาคประชาชนฝ่ายการเมืองและนักวิชาการเข้าร่วมรับฟังค่ะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดค่ะ ตั้งแต่ทางเข้าศูนย์แสดงสินค้านะคะได้มีการสนธิกำลังกันทั้งของตำรวจทหารในพื้นที่และเมื่อลงทะเบียนเข้าร่วมแล้วด่านต่อไปคือการตรวจตราอย่างเข้มงวดจากหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก่อนจะเข้าไปยังห้องประชุมภายในศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับไม่อนุญาตนะคะให้มีการใช้โทรศัพท์ภายในห้องประชุมอย่างเด็ดขาดค่ะ ขณะที่สื่อมวลชนนะคะก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมรับฟังเช่นเดียวกันค่ะแต่จะถูกกันออกมายังอีกห้องหนึ่งเช่นเดียวกับประชาชนใน 16 จังหวัดภาคเหนือที่มีการจัดห้องพร้อมการถ่ายทอดภาพและเสียงการประชุมออกมารับฟังโดยเป็นอาคารที่แยกออกมากับอาคารที่ใช้ในการจัดเวทีค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะอาจเป็นเพราะการจัดเวทีครั้งนี้มีการย้ายสถานที่เดิมนะคะจากค่ายกาวิละหลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมหากจะจัดเวทีชี้แจงในค่ายทหารสำหรับเวทีวันนี้นะคะเริ่มจากนายสุภชัยสมเจริญประธานกกต.ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์โดยเน้นถึงหลักเกณฑ์ที่ประชาชนสามารถกระทำได้และข้อห้ามที่ไม่ควรกระทำหรือแสดงความเห็นเพื่อไม่ให้ขัดต่อพรบว่าด้วยการออกเสียงการลงประชามติพร้อมเน้นย้ำการทำหน้าที่ของกกต.ในฐานะผู้ดำเนินการให้การออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ตัวแทนจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนายชาติชายณเชียงใหม่ชี้แจงเจตนารมณ์ของร่างรัฐธรรมนูญที่มีความตั้งใจให้สิทธิเสรีภาพกับประชาชนและเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในอดีตโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองที่ต้องโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ขณะที่นายกานรงค์จันทิกนะคะตัวแทนจากสนช.ชี้แจงการตั้งคำถามพ่วงประชามติโดยย้ำว่าเป็นการพิจารณาและมีมติร่วมกันทั้งสนช.และสปช.ที่พิจารณาจากความจำเป็นที่ประเทศต้องมีการปฏิรูปและต้องวางยุทธศาสตร์ชาติอีก 20 ปีค่ะ ขณะที่นายประวิตร รัตนเพียรนะคะตัวแทนจากกกต.ก็คาดหวังว่าจะมีประชาชนไปใช้สิทธิ์80%แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากค่ะเพราะไม่ใช่การเลือกตั้งทั่วไปแต่จากการได้รณรงค์ผ่านหน่วยงานต่างๆนะคะรวมไปถึงระยะเวลาการรณรงค์ยังเหลืออีก 50 วันนะคะก็จะทำให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะพร้อมกับยืนยันค่ะว่าการรณรงค์นี้นะคะก็จะไม่มีการชี้นำไปในทางใดทางหนึ่งค่ะ ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างในช่วงของการถามตอบในที่ประชุมนะคะซึ่งนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเองฝ่ายกฎหมายนะคะก็ได้ตอบคำถามนะคะว่าการร่างรัฐธรรม ขออภัยค่ะตอบคำถามนะคะว่าหากประชามติไม่ผ่าน ในครั้งนี้นะคะก็จะมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ค่ะแต่ก็ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดแต่ก็ยืนยันนะคะว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปตามรถแมพที่วางไว้คือเลือกตั้งในปี 2560 อย่างแน่นอนค่ะ